มาแล้วค่ะหมึกผ่ายั่วๆค่ะหมึกผ่าเนื้อนะคะ รสชาติหวานมันนะคะ นี่นะคะ ใครชอบแบบว่าสายดื่มนะคะ หมึกตัวนี้เป็นกับแกล้มได้อย่างดีเลยค่ะ เอาไปย่างเตาถ่านก็อร่อยนะคะ หรือว่าใครจะอบไมโครเวฟก็ใช้เวลาแค่ 2 นาทีนะคะเนี่ยค่ะอันนี้ย่างเตาถ่านนะคะ อย่าเตรียมถ่านไว้เรียบร้อยค่ะถ่านอ่อนๆนะคะ ไม่ใช้ถ่านแรงนะคะ นี่ค่ะค้างบนเตาถ่าน นะคะ ตัวนี้จะใช้เวลาย่างไม่นานนะคะ ประมาณ 1-2 นาทีก็ได้กินแล้วนะคะ ถ้าใครอยากกินแบบอารมณ์แบบกรอบๆนะคะ แนะนำให้ย่าง นานสักหน่อยนึงนะคะ ประมาณ 3 นาทีอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าใครอยากกินแบบหวานๆหนึบๆก็ย่างสักประมาณ 1 นาที 2 นาทีอย่างเงี้ยค่ะ นี่เลยย่างเตาถ่านค่ะ จะหอมมากเลยค่ะ กลิ่นเริ่มมาแล้วค่ะ เนื้อแบบว่ากรอบนะคะ อันนี้จะย่างแบบให้มันกรอบๆนะคะ จะได้เคี้ยวง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ น่ากินไหมล่ะคะ เนื้อแบบเหลืองอร่ามเลยค่ะ หอมกลิ่นหมึก หอมฟุ้งไปทั่วบ้านเลยค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ แค่ 1-2 นาทีนะคะ เทใส่จานเลยจ้า เรียบร้อยค่ะ เป็นกับแกล้มชั้นดีเลยจ้า นี่ค่ะ หมึกตัวนี้เขาขายกันอยู่ที่ตัวละ 20 บาทเลยนะคะ ตามรถมอไซค์ที่ขายหมึกบดนะคะ นี่ค่ะ เนื้อน่ากินมาก กรอบหอมนะคะ หนึบๆเลยค่ะ ใครสนใจสั่งซื้อเข้ามาได้ค่ะ 99 บาทเท่านั้นนะคะ ถุง ซิปอย่างดีเลยค่ะ นี่ค่ะ เนื้อน่ากินไหมล่ะคะ โอ้โห
มีทั้งแบบ 1 กิโล 750 บาทนะคะ แล้วก็มีแบบถุงซิปถุงละ 99 บาท แล้วก็ครึ่งกิโลอยู่ที่ 390 บาทค่ะ